ผมอยากได้ mod ประตูเกมมาครับ ประตูมาแล้วครับปิ้งอ้าว นี่เกลียดประตูนี่จังไม่อยากได้แล้วระเบิดไปเลย เออ เฮ้ยอะไรข้างหลังเนี่ยสวัสดีครับผมชื่อช่องเด็กชายรัฐพล มาดู mod ประตูนะครับสุดยอดมากประตูเป็นบ้านใหญ่ๆนะครับ เวลาเปิดเราต้องกดเหมือนขุดดินนะครับเหมือนขุดดินเสียงรถอะไรขอไปนะครับเสียงรถขอไปดูเปิดดู เวลาเปิดเราเหมือนทำการขุดนะครับ ถ้าเราไปกดอย่างเดียวแบบนี้ก็ประตูเสียหายนะครับดูอันนี้ ประตูชั้นหนึ่งจุดสิบหกมันปิดอัตโนมัตินะครับนี่ ว้าว นี่ ประตูก็ปกติ อันนี้ล่ะ โอ้โห ไม่ธรรมดาเว้ย นี่อันใหญ่ด้วยก็ เปิดเก่าให้ อันนี้ โอ้โหเป็นประตูรุ่นใหม่โอ้ปิดเองด้วย งานหนึ่งปึ๊บ อันนี้เหมือนประตูบ้านแบบคนรวยนะครับมหาเศรษฐีโอ้โหเปิดได้แบบเป็นเศรษฐีนะครับ นี่นะครับ โอ้โห อันนี้ด้วย เฮ้ย เป็นไปได้ไงยังมีเยอะมากนะครับ อีกอันหนึ่ง เป็นประตูเก่าๆนะครับ นี่ก็หนึ่งจุดสิบหก ทุกคนอย่าว่าประตูเหล็กมันเปิดกับมือเปล่าไม่ได้นะครับ ฮะเป็นไปได้ไงครับเนี่ยอันนี้ล่ะโอ้โหใหญ่ๆมาก อืประตูอันนี้เหมือนประตูกรงนะครับนี่มันก็จะเลื่อนนะครับ โอ้โห เฮ้ยประตูอันนี้เหมือนประตูลับนะครับ กลิ้งนี่ อันนี้มันก็หมุนกลับ อันนี้ด้วยปึ๊บเห็นไหม ต่อไปดูอันนี้นะครับนี่ อันนี้ก็จะแบบเลื่อน อันนี้คือกรงนะครับนี่จะเปิดไปแบบนี้เป็นกรงไว้ขังนะครับ นี่ก็ปึ๊บจะเปิดแบบเลื่อนนะครับ ถ้าปกติก็จะเป็นแบบนี้มันเปิดโคตรไวมากอันสุดท้าย นี่หมดนะครับ มันเป็นหมด หมดนะครับดูนี่ มันก็อยู่ในนี้นะครับ โอ้โห สุดยอดไหมล่ะ ถ้าชอบ